สวัสดีค่ะ พบกับช่างเก่งบรบือนะคะ วันนี้ส่งมอบงานที่อำเภอแวงน้อยนะคะ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้กำลังทดสอบการใช้งานของรถไถนะคะ พื้นที่ของลูกค้าตอนนี้คือมีตอซังข้าวนะคะ ที่ขับที่กำลังไถอยู่นี้เป็นผานหัวหมูแบบสามใบนะคะ อีสานบางพื้นที่จะเรียกว่าพีดนะคะ พื้นที่นาไม่ได้มีการเผาฟางนะคะ แล้วก็ไม่ได้อัดฟางด้วยนะคะ สีรถ อ่า ลูกค้าจะสามารถสั่งได้นะคะ ว่าชอบสีอะไร ตัวรถสีอะไร ล้อสีอะไรนะคะ สั่งทำพิเศษได้ในราคาเดิมนะคะ คันนี้ลูกค้าขอสีเป็นสีแดงนะคะ ขอบล้อสีฟ้าค่ะ ฟางข้าวจะไปอัดที่ผานไถหน่อยนะคะ แต่ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของรถนะคะ เป็นคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน บ้านหัวนาหมู่สี่นะคะ ตำบลทางขวาง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ นะคะ คุณพ่อลองขับครั้งแรกนะคะ ชำนาญมากค่ะ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ที่ให้การอุดหนุน กับช่างเก่งบรบือค่ะ
โอ้ยกินหัวหมูไว้ไว้ซะบัดเนี่ย
<laughs>
ฮะ
จ้า
เขาก็โอเคเราใช้ได้ละ ก็เลยสั่ง เลยสั่งหัวหมูแล้ว เลยสั่งหัวหมูแล้วว่าไหนผมเลี้ยง
นี่นะคะพี่ พี่จะใช้ไถกบฟางได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องเผาฟางค่ะ เป็นที่นาของลูกค้านะคะ เป็น ดินสองแบบ ในที่เดียวกันนะคะ นี่จะเป็นดินเหนียว นะคะ ปะปนกับหินเล็กนะคะ หินนะคะเนี่ย ชื่อช่างเก่งบรบือค่ะ สนใจติดต่อสอบถาม เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สามพัน เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ สอบถามราคาได้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นดินเหนียวปนทรายนะคะ จะไถง่ายกว่าฝั่งโน้นนะคะ เครื่องของคุณพ่อจะเป็น สิบเอ็ด แรงนะคะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ คูโบต้านะคะ เครื่องถือว่าแรงนะคะ